너란 파도에 나 휘말려. 아름다워 아름다워 아름다워.
เรียกได้ว่านาทีนี้ต้องยกให้กับโครงการน้องหมีเนยชนะในซีซั่น2อีกครั้ง ด้วยเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานี้ทางด้านน้องหมีได้แอบไปโผล่เซอร์ไพรส์เหล่าแฟนๆชาวอากาเซ่อีกครั้ง ด้วยการไปร่วมแสดงความยินดีให้กับYUGYEOM มักเน่จากวง GOT7 นั่นเอง ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปช่วงที่ก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะเห็นโมเมนต์สุดน่ารักของหมีเนยกับ2 เมมเบอร์จากวง GOT7 กันไปบ้างแล้ว โดยฉายาที่มาของคำว่าโครงการหมีเนยชนะเริ่มต้นมาจากที่ทางด้านน้องหมีเนยและทางด้านแจ็คสันหวังหนึ่งในสมาชิกจากวง GOT7 ได้บินมาประเทศไทยและได้เข้าร่วมงานใหญ่เปิดตัว pop-up store ทีมหวัง ซึ่งในงานครั้งนั้นเองก็ได้มีแขกรับเชิญซุปตาร์ชื่อดังหลายท่านที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้กันเยอะมากๆเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็มีน้องหมีเนยที่ได้เข้ามาร่วมงานดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ก็ทำเอาเสียอาการทั้งคู่กันเลยล่ะค่ะ เชื่อเลยว่าทางด้านน้องหมีเนยเองก็คงจะดีใจมากๆที่ได้เจอกับพี่แจ็คสัน ในส่วนของพี่แจ็คเองก็หลงน้องหมีเนยไม่ไหวกันเลยทีเดียว ด้วยเพราะว่าน้องหมีเนยช่างดูน่ารักน่าเอ็นดูแถมยังเคลื่อนไหวดุกดิกไปมา จนทำเอาด้านพี่แจ็คถึงกับยิ้มไม่หยุดกันเลยทีเดียว และแล้วก็มาถึงคิวคนถัดมานั่นก็คือแบมแบมสมาชิกคนไทยเพียงหนึ่งเดียวของวง GOT7 ซึ่งน้องหมีเนยเองก็ได้มาทำเซอร์ไพรส์แฟนๆผ่านงานแฟนคอนหรือว่างาน showcase ของแบมแบมเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยตลอดทั้งงานทั้งคู่ก็ได้อวดโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูกันแทบไม่พัก จนทำเอาทางด้านเหล่าอากาเซ่ต่างก็โดนน้องหมีเนยตกกันไปตามๆกัน และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านั้นเองทางด้านน้องหมีเนยก็ได้แอบมาบอกเปรยๆเอาไว้ว่าน้องหมีเนยเจอกับพี่แบมแบมด้วย แต่หลายคนก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งมาถึงงานแฟนคอนก็ทำเอาทั้งสองด้อมต่างพากันตกใจคาดไม่ถึง พร้อมพากันหวีดสนั่นลั่นฮอกับบรรยากาศสุดมุ้งมิ้งของทั้งคู่ ซึ่งภาพในช่วงเวลานั้นก็ได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก แถมยังมาพร้อมกับฉายาดังกล่าวนี้ว่า โครงการน้องหมีเนยชนะต้องมาแล้ว ล่าสุดวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ เมมเบอร์อีกหนึ่งคนจากวง GOT7 มักเน่ของวงอย่างYUGYEOM ก็ได้เดินทางมาประเทศไทยเพื่อจัดคอนเสิร์ตของตัวเอง ซึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ในครั้งนี้ก็ได้น้องหมีเนยได้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับYUGYEOM โดยหลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ทางด้านYUGYEOMก็ได้ชวนน้องหมีเนยให้มาร่วมเต้น challenge เพลงใหม่เพื่อโปรโมทเพลงของตัวเอง ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เต้นร่วมกันแบบดุกดิกไปมา จนทำเอาด้านมัมหมีทั้งหลายอดที่จะเอ็นดูทั้งคู่ไม่ไหวจริงๆ ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะได้เจอกันนั้น ด้านแฟนคลับทั้งสองด้อมก็พบว่าจริง ๆ แล้ว น้องหมีเนยแอบ spoil เอาไว้มานานแล้ว เมื่อตอนที่น้องหมีเนยได้ไปพบปะกับแฟนๆที่ห้างเอ็มสเฟียร์โดยเจ้าตัวได้อวดอัลบั้มใหม่แกะกล่องของYUGYEOMในอัลบั้ม Touch Me ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้เอะใจเช่นเดิม จนได้กลายเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งกับโมเมนต์ตกแฟนๆเหล่าอากาเซ่เข้าด้อมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นบางอย่างแน่นอน เพราะว่าสมาชิกวง GOT7 มีทั้งหมด 7 คน แต่ในขณะเดียวกันน้องหมีเนยก็ได้ประกบคู่ไปแล้ว 3 คนด้วยกัน ซึ่งหลังจากนี้น้องหมีเนยจะมีเซอร์ไพรส์กับด้านสมาชิกของวง GOT7 คนไหนอีกนั้น โปรดรอติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวไปพร้อมกันได้เลยค่ะ